สวัสดีค่ะ โบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และที่นี่ค่ะบริบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ และวันนี้นะคะโบก็มีรถสวยๆเข้าใหม่ค่ะ มารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันค่ะ และวันนี้นะคะโบก็จะมาพร้อมกับ TOYOTA HILUX VIGO Champ นะคะ ซึ่งเป็นตัว สองจุดห้า TRD นะคะ เป็นตัว Double Cab นะคะ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง TRD เดิมแท้นะคะ ย้ำว่าแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นชุดแต่งของ TRD นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทำมาได้สวยโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีกระจกที่ตรงนี้ด้วยนะคะ กระจกฝั่งแก้มซ้ายนะคะ และที่หูกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาแบบนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นตัว TRD นะคะ ตัว TRD เราก็จะมีบันไดข้างมาให้คุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ คุณจะได้ไปฟรีๆโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะคะ และคันนี้นะคะเป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่านการทำสีแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะ และคันนี้นะคะที่ด้านหลังเราก็จะมีกล้องนะคะ กล้องสำหรับ อำนวยความปลอดภัยเวลาที่เราถอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ขับรถก็เวลาถอยถ้าไม่มั่นใจสามารถดูที่หน้าจอด้านด้านในได้เลยค่ะ เพราะว่ามีกล้องมาแบบนี้แล้วนะคะ และก็มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยสวยๆแบบนี้ ดอกยางเยอะๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานมากๆ ใช้งานยาวๆกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไปแต่งอะไรได้เพิ่มเติมเลยนะคะ และคันนี้นะคะภายในสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่ภายในกันเลยนะคะ และภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย power นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกปรับกระจกขึ้นลงก็เป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ และคันนี้นะคะที่พิเศษสุดๆเลย นั่นก็คือมาพร้อมกับเกียร์ออโตเมติกนะคะ ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะคะ เกียร์ออโตเมติก ขับขี่ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบขอสตาร์ทเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้าฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ ค่ะ สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะคะ เพราะรถยังคุณภาพยังดีอยู่นะคะ และภายในของคันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตากล้องเข้ามาซูมเข้ามาเลยนะคะ ที่เบาะเลยเนาะ ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีดำ และเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ รุ่น TRD เขาเลยนะคะ ที่ เบาะจะมีปากปากลายปากแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น TRD แท้นะคะ และภายใน หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ จะสามารถบลูทูธได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นขนาด เจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะคะใช้งานมาเพียงออกห้างเพียงเจ้าของเดียวเท่านั้นค่ะ และเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ และภายในนะคะ เบาะยังสภาพดีมากๆเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ สภาพยังดีอยู่นะคะ ภายในยังสวยมากๆอยู่เลยนะคะ และเดี๋ยวโบจะพาคุณลูกค้าแฟนเพจทุกท่านไปชมที่ห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้เลย เดี๋ยวไปฟังเสียงกันใกล้ๆค่ะ เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบเสมอดีนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo ค่ะ มีระบบป้องกันล็อกล้อนะคะ นั่นก็คือระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ และคันนี้นะคะซูมไปที่เครื่องได้เลยนะคะ น็อตยังไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ จุด Mark คิว ซี ยังอยู่ครบหมดทุกจุดจริงๆค่ะและที่ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังเป็นแผ่นเดิมๆนะคะ เดิมจากโรงงาน อ่า แล้วก็พวกสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบหมดนะคะ ไม่มีการฉีกขาดหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะ และ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า ที อาร์ ดี Double Cab คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งประหยัดกว่ารถใหม่ออกห้างกันถึง สองแสน กว่าเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นรถใหม่ออกห้างจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะคะ แต่วันนี้ค่ะ คุณได้จับต้องในราคาที่เบาๆ สบายๆ นั่นก็คือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ขับฟรี หกสิบ วัน และคันนี้นะคะ โบแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ภาษีพรบฟรีไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวในการออกรถค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้าของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สามารถเป็นเจ้าของ Toyota Vigo ที อาร์ ดี คันนี้ได้ง่ายๆทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ค้าขายพนักงานบริษัทนะคะ หรือคุณจะเป็นอาอาชีพค้าขายออนไลน์นะคะ เพียงคุณมีหน้าเพจ คุณก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้แล้วนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และเอกสารที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้ที่นี่เลยค่ะ ที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ หรือจะติดต่อที่โบโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด และวันนี้นะคะโบและ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า ที อาร์ ดี Double Cab ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ